ณิชาสลัดลุคหวานแปลงโฉมเป็นสาวแซ่บทำไฟลุกไอจีไปเลยทำเอาอินสตาแกรม @ณิชาของนางเอกสาวณิชาณัฐณิชาดังวัฒนาวณิชถึงกับไฟลุกขึ้นมาทันที เมื่อเจ้าตัวได้ปล่อยเซตภาพสุดแซ่บชนิดที่ใครเห็นแล้วต้องร้องว้าวกันเป็นแถว โดยณิชาได้สลัดลุคจากสาวหวาน ที่แต่งตัวน่ารักน่ารักมาเป็นสาวเซ็กซี่สุดมั่นที่จัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผม และที่ทำเอาต้องตะลึงกันเป็นแถวคงหนีไม่พ้นเสื้อสีดำขับผิวขาวเนียนผ่อง ที่แหวกช่วงหน้าอกหน้าใจ damage ความแซ่บพลุ่งพล่านกระจายไปหมด งานนี้นอกจากยอดไลค์จะถล่มทลายแล้ว เพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับ ยังต้องขอเข้ามาคอมเมนต์ในความสวยเซ็กซี่ของณิชากันเป็นแถว เพราะนานๆเธอจะเปลี่ยนลุคทีแต่ก็ทำคนดูใจสั่นสะท้าน ต้านจนแทบจะไม่ไหวเลยจริงๆ ขอขอบคุณภาพณิชา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ